สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เอ้า มื้อนี้พ่อกอหญ้าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามันน้ำหยดนะครับ รุ่น 2 ของเฮานะครับ เนี่ยพี่น้อง งอกเบิดแล้วครับ เกิดดีอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าแปลงนี้หม่องที่เฮาหยดน้ำลงนี่ครับ เบี้ยหญ้าเกิดเต็มเลยครับ เดี๋ยวเฮาจั่งมาจัดการทีหลังนะครับ เดี๋ยวเฮากู้มันแล้วนะครับ จั่งสิมาจัดการ เกิดค่อนข้างดีอยู่นะครับ เกิดประมาณ บ่เกิดก็นับท่อนได้แหละครับพี่น้อง บ่เกิดนี่บ่หลายนะครับนี่ อย่างนี้ที่มันเหี่ยวลงเฮาก็มาตัดซ่อมใส่ใหม่นะครับนี่ จั่งซี้พี่น้อง อันนี้เป็นรุ่น 2 นะครับ อีกแปลงหนึ่งอยู่ข้างล่างพู้นครับ ประมาณ 5 ไร่นะครับ รุ่นที่เฮาเฮ็ดไว้แต่รุ่นนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งนะครับว่าใหญ่ไปฮอดไสแล้ว นี่พี่น้อง เป็นโรคครับ โรคใบด่าง ใบหงิก ใบงอ เดี๋ยวเฮาก็มาถอนถิ่มครับ เดี๋ยวเฮาจั่งเอามาซ่อมใหม่ ลืมบอกพี่น้องไปนะครับว่าเฮามาสำรวจนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเห็นต้นใดที่มันเป็นโรคนะครับ เฮาจะถอนถิ่มเลยนะครับ เอาออกมาถิ่มข้างนอก ทำลายถิ่มเลยนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการระบาดนะพี่น้อง แต่ที่นี่เฮาจั่งนำท่อนพันธุ์นะมาปักซ่อมใหม่นะครับ ทันกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอายุยังน้อยอยู่ครับ นะครับ อีกต้นหนึ่งที่เป็นใบด่างกัน อันนี้รุ่นแรกครับนี่พี่น้อง สวยแล้วครับ เลี้ยวไปนี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ฟากมันโตติดป่ายางนั่นก็แม่นนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ล็อกหนึ่งพี่น้อง เฮาจะปลูกไว้ที่จะมีมันอีเหลืองน้อยนะครับ แล้วก็มันระยอง 11 หนึ่งนะครับนี่ แล้วก็มัน CFR 89 นะครับ อยู่ฝั่งพุ้น พี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีฝนเลยนะครับ เฮาก็บ่อยากถ่านะครับ เป็นการเสียเวลา ถ้าพี่น้องท่านใดมีทุนจักหน่อยก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ได้ผลครับ เดี๋ยวบ่ มันก็ดกคือเก่าครับ ถ้าตามที่เคยเฮ็ดมานะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่น้ำเลี้ยงตลอดนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ การให้น้ำ จะให้อยู่ประมาณจัก 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ต่อรอบพี่น้อง ถ้าเฮาเบิ่งมันแห้งแหน่ เฮาก็บ่ถึงสัปดาห์ก็มาเติมก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าเติมหลายครับ น้ำ อย่าเอาจนเปียกแฉะนะครับ เดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ดินแน่นนะพี่น้อง เอาแต่พอซุ่มๆ ครับ แดดฮ้อนๆ พี่น้อง แดดร้อนมาก นี่ครับ มันก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นระยอง 11 นะครับ ระยอง 11 ลงไปหลายเติบอยู่ครับ เป็น เฮาจะปลูกแยกๆ ไว้นะครับ เป็นแปลงเป็นแปลง เนื่องจากว่าเวลาเก็บท่อนพันธุ์ปีถัดไปจะได้ง่ายนะครับ รอบถัดไป จั่งบ่ได้มาเลือกนะครับ เฮาสิพยายามบ่ปลูกให้มันปนกันแหละพี่น้อง เฮ็ดเป็นโซนของไผของมัน มันระยอง 4 ก็อยู่โซนหนึ่ง มันระยอง 11 ก็อีกโซนหนึ่ง มันซิมอา 89 ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ เฮาจะเฮ็ดไว้แบบนี้นะพี่น้อง เวลาเฮามาเอาท่อนพันธุ์ เฮาก็ตัดเป็นแปลงเป็นแปลงไป เป็นล็อกเป็นล็อกไป เฮาก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะครับ หมายถึงว่าบ่ปนล่ะ บริสุทธิ์ พอกันหยังก็ได้ หมายถึงว่าจะได้เฉพาะ ถ้าเฮาต้องการมันพันธุ์ระยอง 4 จั่งซี้นะครับ นี่คือจั่งนี้ครับ เฮาก็ตัดล็อกนี้ เฮาก็จะได้เป็นมันระยอง 4 ไปเลย แต่ถ้าเฮายับขึ้นไปตัดอีก เป็นล็อกนี้ก็ได้อีกมันอีกพันธุ์หนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาจะแยกพันธุ์จั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการคัดพันธุ์ไปในโตนำนะครับ ถ้ามีปะปนกันไปเล็กน้อย เฮาก็คือตัดแยกออกเลยนะครับ มันจะบ่หลายนะพี่น้อง มันจะเป็นล็อกไผล็อกมันนะครับ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แวะมาเยี่ยมมาชมเบิ่ง มาเบิ่งแนวทางนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนำไปใช้ ไปเฮ็ดกะเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ถ้ามัน เดี๋ยวหยุด ถ้ามีประโยชน์นะครับ กะพี่น้องก็เอาไปใช้เบิ่งครับ พ่อกอหญ้าก็พยายามหาเฮ็ดหลายๆ อย่างนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง แล้วก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ พี่น้องท่านใดที่เคยเฮ็ดแล้ว มีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์มาบอกพ่อกอหญ้านำนะครับ พ่อกอหญ้าก็จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ส่วนท่านใดที่ยังบ่เคยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางก็แวะเข้ามาเบิ่งนำพ่อกอหญ้าก็ได้นะครับผม แล้วก็เฮาก็จะคอยพัฒนาศึกษาพัฒนาไปพร้อมๆ กันนะครับ ลืมเว้านะครับ ชุดอิหยังก่อนนี่ แป๊บแมนนี่ครับ แป๊บแมน แล้วก็หมู่นี้มันเป็นของชุดเก่านะครับ ซึ่งชุดใหม่เฮาก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็คอยขยับขยายไปเรื่อยพี่น้อง ต้นทุนเฮาก็เทปน้ำหยดนี่จะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนี่แหละครับ อัน 1,000 กิโล 1,000 เมตรนะครับ ทีนี้เฮาซื้อเทื่อหนึ่งนี่ แต่ว่าเฮาใช้แล้วเฮาต้องเก็บนะครับ พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อนำกลับมาใช้ได้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบอันนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็ต้นทุนมันก็ค่อนข้างหลายบาทพี่น้อง เฮาเก็บไว้ใช้ได้หลายปีครับ นี่มัน 5-6 ปีแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับนี่ เก็บแป๊บเก็บหยังไว้ถอดออกปุ๊บเฮาก็ม้วนสายม้วนหยังไว้นะครับก็เฮ็ดไว้เป็นแปลงเป็นแปลงแปลงใดเคยใช้เทปชุดใดชุดใดเฮาก็เขียนไว้นะครับทั้งข้างมันน่ะ เวลาเฮามาใช้ร่องมันส่ำเก่าจั่งซี้ครับก็แป๊บก็สายน้ำก็ชุดเก่าก็เป๊ะคือเก่าเลยครับบ่ต้องตัดต้องต่ออีกนะครับ <laughs> นอกจากว่าเฮาย้ายไปเฮ็ดแปลงใหม่นะครับ มันก็สิมีการต่อขึ้นเกิดขึ้นการตัดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเฮาย้ายไปเฮาบ่เฮ็ดเป็นอันอันเก่าไว้นะครับ ถ้าเฮาย้ายไปปุ๊บเฮาก็ต้องได้ซื้อข้อต่อข้อหยังซี้ครับถ้ามันร่องมันยาวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแยกไว้ครับ คลิปนี้สิขอลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อกอหญ้านำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ